สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปใหม่มาแนะนำ Funflip ใช่ไหม เป็นแอปอ่านนิยาย ตัวเนี้ย น่าจะเป็นของค่ายเดียวกันกับดองเบา หรือค่ายเดียวกันกับโนเวล่า เพราะว่าวิธีการเล่นวิธีการสมัครวิธีการหาคะแนนค่อนข้างที่จะเหมือนกัน ถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิป การถอนเงินแอปนี้ เพพาว ก็ได้ Wallet ก็ได้ หรือจะเติมเข้ามือถือก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการหาคะแนน เดี๋ยวนุชพาไปดูวิธีการสมัครก่อนนะ พอเรากดที่ลิงก์ใต้คลิปเสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ คนที่สมัครครั้งแรกจะได้คะแนนตรงนี้ฟรีๆ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน ตัวนี้ของนุชใช้ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่แน่ใจว่าได้หรือไม่ได้ ถ้า ใครใช้ iOS อยู่ยังไงก็เม้นมาบอกกันนิดนึงนะคะ วิธีการเราก็กดตรงนี้ ดาวน์โหลด พอกดที่ดาวน์โหลดเสร็จเขาก็จะพาไปที่ Play Store เราก็ทำการกดติดตั้ง เสร็จแล้วก็กดเปิดได้ พอเรากดเปิดเขาจะให้เราเลือกเนื้อหาของข่าวที่เราอยากจะอ่าน หรือถ้าเราไม่เลือกเราก็กดด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เขาเขียนว่ายังไม่ต้องเลือก ส่วนใครที่กดเลือก เขาจะขึ้นเมนูสีส้มตรงนี้ อ่ะ เราก็สามารถกดแล้วก็ ไปในหน้าถัดไปได้ พอเรากดที่ตกลงเสร็จเขาก็จะพามาในหน้านี้ เราก็กดที่โอเคได้เลยนะคะ พอเรากดที่โอเคเสร็จ เราก็กดที่อนุญาต พอเรากดที่อนุญาตเขาก็จะพามาพามาในหน้าของแอป ขั้นตอนต่อไปให้เรามาตรงนี้ ตรงรูปคนที่เขียนว่าชั้นตรงนี้นะคะ พอเรากดเข้าไปเสร็จให้เรากดตรงนี้ค่ะ ที่เขาเขียนว่าเข้าสู่ระบบ พอเรากดเข้าสู่ระบบเสร็จ เขาจะให้เราล็อกอิน แอปนี้ Facebook ก็ได้ Google ก็ได้ เอาที่เอ่อเราถนัดดีกว่าว่า เราอยากจะล็อกอินแอปนี้ผ่านทางช่องทางไหน เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นโปรไฟล์ของเราแบบนี้ นี่นะคะ โปรไฟล์ของเรา แล้วคะแนนของเราก็จะเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนน ซึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาท หรือง่ายๆก็คือ แปดสิบ สตางค์นะคะ อันนี้คือ วิธีการสมัครแล้วก็วิธีการกดเข้าสู่ระบบ ส่วนการหาคะแนน แอปนี้หาคะแนนได้จากการอ่านข่าวตรงนี้ อืม เราก็กดเข้าไป กดขึ้นกดลงจนกว่าแถบตรงนี้จะเต็ม นี่นะคะ อ่ะ กดเข้าไป พอแถบเต็มเสร็จเขาจะขึ้นกล่องหีบหีบสมบัติให้ เราก็กดที่หีบสมบัติ อ่ะ เอาใหม่ คำขอไม่สำเร็จ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เลื่อนไป เลื่อนขึ้น เลื่อนลงไป ตัวนี้จะอ่านข่าวก็ได้ หรือจะเล่นแบบโซเชียลก็ได้ จะเล่นยังไง เดี๋ยวนุชพาไปดูอีกเมนูหนึ่งนะคะ นี่นะ นี่นี่นี่อ่ะ เลื่อนเข้าไป อ่ะ กดลงไป เห็นไหม เราได้คะแนนแล้ว ถ้าใครจะอ่านต่อก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนเดิม แต่ถ้าเราไม่อ่านเราก็กดกลับ ส่วนการหาคะแนนอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ เมนูที่สองที่เขาเขียนว่าโพสต์ ตัวนี้จะเป็นการเล่นเหมือนเล่น Facebook เพราะจะมีสมาชิกที่เขาเล่นแอปเนี้ยเขาเอามาโพสต์ เราก็สามารถเลื่อนดูของคนอื่นได้นะคะ นะ นี่ อ่ะ เลื่อนเข้าไป เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนกัน นี่นะคะ อ่ะ เลื่อนจนแถบมันเต็มเหมือนเดิม อ่ะ กดที่หีบสมบัติเหมือนเดิม คะแนนเราก็ได้ ส่วนการหาคะแนนอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ นี่นะคะ เช็คอินรายวัน แล้วก็เช็คอินรายชั่วโมง นี่นะคะ อันนี้รายชั่วโมง อันนี้เช็คอินรายวัน หรือใครไม่ชอบอ่าน ใครไม่ชอบเล่นโซเชียล ก็สามารถหาคะแนนได้จากการเล่นเกมตรงนี้ได้เหมือนกัน นี่นะคะ เขาจะมีคะแนน เอ่อ มีเกมต่างๆให้เราเล่น เราก็ไปลองดูละกันว่าเราจะต้องเล่นเกมเนี้ยไปจนถึงด่านที่เท่าไหร่ เลเวลที่เท่าไหร่ เราถึงจะได้คะแนนนะ อันนี้คือการหาคะแนน ส่วนการถอนเงิน มาตรงรูปคนที่เขียนว่าฉัน เสร็จแล้วมากดที่คำว่าถอนเงิน แอปนี้การถอนเงินเข้า True Money Wallet เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สูงสุดก็คือ สองพัน ส่วนการถอนเข้า เพพาว เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย สูงสุดก็คือ สองร้อย ใครไม่มีทั้ง Wallet ไม่มีทั้ง เพพาว แต่อยากได้อยากเล่นก็สามารถแลกเป็นค่าโทรศัพท์ได้ ค่าโทรศัพท์จะเริ่มต้นที่ ห้าร้อย แล้วก็สูงสุดก็คือ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้ อืม เอาที่เราถนัดดีกว่า เราอยากแลกอันไหนเราก็เลือกอันนั้น ส่วนใครที่คอมเมนต์มาแล้วบอกว่า เล่นกี่ปีกี่ชาติกว่าจะถึงยอดถอน หนึ่งร้อย คือ เราลองลงมือทำหรือยัง เราลองอ่านอ่านเลื่อนอ่านข่าวหรือยัง เราลองเลื่อนหาคะแนนหรือยัง เราลองเล่นเกมหรือยัง ถ้าเรายังไม่เคยทำอะไรสักอย่าง แล้วเรามาเม้นแบบนี้ พลาดนะคะ บอกเลยว่าพลาดจริงๆ เพราะว่า เรานั่งเฉยๆ เที่ยวแซะไปแซะมา เที่ยวแซะคนนั้นคนนี้ แล้วเราจะมีคะแนนได้ยังไง แล้วเราจะหาเงินได้ยังไง เอาเวลาดีกว่านะคะ เอาเวลาที่เราเอ่อมานั่งแซะคนอื่น เอาเวลาที่เราไปขัดคนอื่นเนี่ย มาลองทำดูดีกว่า ลองทำดูสักอาทิตย์หนึ่ง ลองทำดูสักสองอาทิตย์ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ แล้วเราค่อยมาบอกว่าไม่ได้นะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ คือว่าจะไม่ไม่พูดแล้วล่ะ แต่ว่า อยากให้ทำกันจริงๆ ถ้าเราอยากได้เงินเราต้องลงมือทำ การที่เรานั่งแซะคนอื่นมันไม่ช่วยให้เราได้เงินนะคะ นะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้สายฟรีเล่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอนเข้า เพพาว ก็ได้ Wallet ก็ได้ หรือจะเติมเงินเข้ามือถือก็ได้ ถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอมีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนกดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ